คุมตัว ชนินทร์ ผู้ต้องหาคดีทุจริตหุ้นสตาร์คถึงไทยแล้ว คุมตัว ชนินทร์เย็นสุดใจ จากดูไบถึงประเทศไทยหลังหนีคดีหุ้นสตาร์คกว่าหนึ่งปีทนายส่วนตัวยันไม่ได้ทำผิดและไม่มีเจตนาหลบหนีเมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ DSI คุมตัวนายชนินทร์เย็นสุดใจ ผู้ต้องหา อดีตผู้บริหารบริษัทสตาร์คคอร์ปอเรชั่นจำกัด มหาชน หรือสตาร์มาถึงที่อาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้ว หลังพนักงานสอบสวนบินรับตัวถึงดูไบด้านนายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกและนายแพทย์ชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยพันตำรวจตรียุทธนาไพรดำรักษาการอธิบดีร่วมกันแถลงผลการจับกุมนายนายชนินทร์เย็นสุใดใจอดีตผู้บริหารบริษัทสตาร์คคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนผู้ต้องหาในคดีทุจริตหุ้นสตาร์คหลังหลบหนีคดีอยู่ที่เมืองดูไบสาธารณรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยนายจักรพงศ์บอกว่าเรื่องดังกล่าวนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญกับกรณีนี้เป็นอย่างมากได้ให้ตนเองติดตามตั้งแต่ตนเองดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศในขณะนั้นดำเนินการในทางลับมาโดยตลอดซึ่งคดีหุ้นสตาร์คสร้างความเสียหายและผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทยทั้งรายเล็กและรายใหญ่ซึ่งถือว่าคดีนี้เป็นบทเรียนครั้งสำคัญสำหรับการติดตามตัวตัวตั้งแต่นายชนินทร์หลบหนีไปใช้เวลา แปด เดือนในการติดตามตั้งแต่หาตัวว่าหลบไปประเทศไทยจากเมื่อทราบว่าอยู่ที่ดูไบก็ได้ประสานกับราชการทางดูไบทันทีจนกระทั่งมีการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนได้จากการคุยเบื้องต้นนายชนินทร์มีการร้องขอความเป็นธรรมกังวลเรื่องความปลอดภัยบอกว่าตอนอยู่ที่ดูไบโดนคุกคามและเมื่ออยู่ที่ดูไบนายชนินทร์ใช้ชีวิตแบบนักท่องเที่ยวคนหนึ่งด้านพันตำรวจตรียุทธนาบอกว่าขั้นตอนหลังจากนี้จะคุมตัวนายชนินทร์ไปสอบปากคำที่ตึก DSI แจ้งข้อหาแจ้งสิทธิ์ต่างๆและจะส่งตัวให้อัยการพรุ่งนี้ช่วงบ่ายเพื่อส่งฟ้องศาลซึ่ง DSI ได้คัดค้านการประกันตัวด้านนายเรืองศักดิ์สุขเสียงศรีทนายความของนายชนินทร์ก็บอกกับสื่อมวลชนว่าความจริงแล้วนายชนินทร์ไม่ได้อยากหลบหนีตั้งใจอยากจะกลับบ้านและยืนยันว่านายชนินทร์ไม่ได้ทำความผิดอะไรส่วนที่มีข่าวบอกว่ามีการขนเงิน แปดพัน ล้านไปต่างประเทศนั้นไม่เป็นความจริงไม่รู้ข่าวออกไปได้ยังไงส่วนที่เดินทางกลับครั้งนี้ก็เพราะอยากจะกลับบ้านจึงประสานกลับมาสู้คดีไม่ใช่การจับกุมเพราะที่ดูไบทีนักโทษหนีคดีจำนวนมากถ้าจะจับทำไมไม่จับคดีอื่นด้วยเพราะคดีที่นายชนินทร์โดนมีอีกหลายคนที่มีพฤติกรรมแบบเดียวกันแต่ทำไมถึงไม่โดนหมายจับไม่โดนฟ้องส่วนตัวนายชนินทร์ไม่ได้กังวลอะไรพูดคุยปกติคุยกันล่าสุดยังบอกว่าเจอกันเมืองไทยเดี๋ยวก็ได้กลับแล้ว นอกจากนี้นายเรืองศักดิ์ยังบอกอีกว่าก่อนที่นายชนินทร์จะหนีออกไปต่างประเทศทางครอบครัวของนายชนินทร์บอกกับตนเองว่านายชนินทร์โดนคุกคามอยู่ไทยไม่ได้แล้วจึงจะหนีซึ่งตนมาทราบทีหลังถ้าทราบก่อนก็จะบอกว่าอย่าหนีเลยควรสู้คดีแต่ครอบครัวกลัวเรื่องความปลอดภัยเมื่อถามว่าใครคุกคามตนเองก็ไม่ทราบว่าใครนายชนินทร์ไม่ได้บอกซึ่งการคุกคามคนอื่นที่โดนคดีก็โดนเช่นกันหลังจากที่หนีตนก็ไม่ได้คุยนายชนินทร์ไม่ได้ใช้มือถืออีกเลยตนยังทราบว่านายชนินทร์ได้ยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมให้กับ DSI และอัยการชี้แจงรายละเอียดข้อเท็จจริงทั้งหมดทั้งเส้นทางการเงินและข้อมูลต่างๆแต่ทาง DSI และอัยการบอกตนกลับมาว่าจะรับเรื่องไว้เฉยๆแต่ไม่รับพิจารณาเพราะตัวผู้ต้องหาไม่ได้มายื่นด้วยตัวเองทั้งนี้ทนายได้ตั้งคำถามทิ้งท้ายว่าทำไมบุคคลที่มีพฤติกรรมเดียวกับนายชนินทร์กลับไม่ถูกตั้งข้อหาหรือถูกออกหมายจับเลยส่วนหลักทรัพย์ประกันตัวยอมรับว่ากระทันหันยังไม่ได้เตรียมแต่ก็จะปฏิบัติตามกฎระเบียบทุกอย่างหากศาลไม่ให้ประกันก็จะยอมรับสภาพซึ่งตนเชื่อถึงความยุติธรรมของศาลแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ประกันไหมเพราะคนอื่นที่โดนคดีก็ไม่ได้ประกันเหมือนกันความคืบหน้าล่าสุดที่อาคารกรมสอบสวนคดีพิเศษถนนแจ้งวัฒนะผู้สื่อข่าวรายงานว่าคณะผู้บริหารกรมสอบสวนคดีพิเศษนำโดยพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษและในฐานะรักษาราชการแทนอธิบดีพร้อมด้วยพันตำรวจโทจักริดวิเศษเขตการผอ.กองคดีการเงินการธนาคารและการเฟอฟนในฐานะหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนและคณะเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการนายวุฒิไกรศรีธวัฒน์ณอยุธยาผอ.ส่วนสะกดรอยและการข่าวภายใต้การอำนวยการของนายวิทวัฒน์สุคันธรสผอ.ศูนย์สืบสวนสะกดรอยและการข่าวกรมสอบสวนคดีพิเศษได้นำตัวนายชนินทร์มาถึงอาคารกรมสอบสวนคดีพิเศษนายชนินทร์ก้าวออกจากรถยนต์คันดังกล่าวโดยมีเจ้าหน้าที่ DSI ประกบรอบข้างส่วนเรื่องการแต่งกายนั้นนายชนินทร์สวมแมสสีเทาสวมหมวกสีดำการแต่งกายสวมเสื้อคอปกสีดำกางเกงขายาวสีครีมในมือข้างขวาถือกระเป๋าและเอกสารโดยมีสีหน้าเรียบเฉยและไม่ตอบคำถามใดๆกับผู้สื่อข่าวไม่ว่าจะเป็นกรณีการประสานขอมอบตัวด้วยตัวเองข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรรวมถึงจะมีการต่อสู้คดีหลังจากนี้อย่างไรบ้างทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษพร้อมด้วยผู้บริหารกรมสอบสวนคดีพิเศษได้ควบคุมตัวนายชนินทร์เย็นสุดใจเข้าไปภายในลิฟต์ก่อนนำตัวขึ้นไปยังห้องประชุมชั้นหนึ่งด้านบนอาคารอีกทั้งในเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมจะเดินทางจากจังหวัดนราธิวาสมายังอาคารกรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อเข้าร่วมประชุมหารือกับคณะพนักงานสอบสวนสอบสวนตามลำดับตามต่อไป